อยากให้คนเขมรบางคนนะครับแหกตาดูนะฮะทุกท่านครับนี่คือคลิปวิดีโอจากแรงงานลาวที่อยู่ในไทยนะครับทำงานที่ประเทศไทยแล้วได้ดิบได้ดีได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะครับทุกท่านครับนี่แหละครับนี่นะนะฮะพอดีบ่าวเต้พลก็ได้เห็นนะว่าหนุ่มเขมรนะฮะบางตัวนะฮะออกมาบอกว่าพี่น้องนะฮะคนพม่าคนลาวนะครับเลิกใช้เงินบาทกันได้แล้วนะฮะ แบรนด์เงินบาทได้แล้วนะฮะไม่ต้องใช้นะครับเดี๋ยวเขาหาว่าเราน่ะไปง้อคนไทยเหมือนว่าเด้พี่น้องเด้ว่าเราน่ะง้อคนไทยว่าสันพี่น้องนะแต่อยากให้คนเขมรได้แหกตาดูนะครับว่าเนี่ย แรงงานลาวนะทำงานในประเทศไทยนะพวกคุณบอกว่าให้พากันแบนเงินบาทไม่ต้องใช้เงินบาทแต่พวกคุณดูสินะ เขาทำงานที่ประเทศไทยทำมาหากินที่ประเทศไทยนะครับแล้วเขาอธิบายในคลิปนะครับเขียนลงบอกว่าทำงานหนึ่งปีห้าเดือนนะครับนี่คือรายได้ผลที่ตอบรับจากการทำงานในประเทศไทยนะครับไม่มีใครสิ้นคิดนะเอาตรงๆครับไม่มีใครสิ้นคิดเหมือนคนเขมรบางคนนะนะครับมีแต่เขาอยากทำงานในประเทศไทยนะครับมีแต่เขาอยากได้เงินไทยนะครับเขาอยากได้เงินบาทนะครับยิ่งได้เยอะยิ่งดีนะครับไม่มีใครหรอกครับคิดอยากจะแบนเงินบาทแล้วก็นี่อีกหนึ่งตัวอย่างนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะน้องนะฮะที่อยู่ในคลิปบ่าวเต้ยพลเนาะไปเจอมานะครับทุกท่านครับก็ต้องขออนุญาตน้องนะถ้าไม่เจอคลิปบ่าวเต้ยพลบ่าวเต้ยพลอยากเอาคลิปของน้องมานำเสนอมาเผยแพร่ต่อเพื่อเป็นแนวทางเพื่อเป็นกำลังใจให้สำหรับพี่น้องแรงงานลาวเราที่อยู่ในไทยนะครับการหาเงินการเก็บเงินนะครับการประหยัดอดออมเนาะนะฮะทำยังไงถึงมีเงินแบบนี้นะครับอยากทำเป็นตัวอย่างนะฮะให้ดูในคลิปนี้นะครับทุกท่านครับนะและคลิปวิดีโอนี้เนาะบ่าวเต้ยพลก็จะฝากอยากสื่อถึงคนเขมรนะครับที่ ว่าให้ประเทศไทยไม่ดีอย่างนู้นอย่างนี้นะครับดูนะฮะดู ดูครับประเทศไทยให้อะไรแรงงานต่างด้าวบ้างดูเอาครับเนี่ยดูเอานะแหกตาดูดูให้เต็มตานะครับดูแล้วก็อย่าอิจฉาตาร้อนเด้อนะดูแล้วก็ดูเฉยๆนะครับนะก็เก็บเอาไปคิดได้นะบอกเต้ยพลอยากจะบอกคนเขมรแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปฟังคลิปบางช่วงบางตอนนะฮะทุกท่านแล้วคิดเห็นยังไงคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอบ่าวเต้ยพลกันเข้ามาครับทุกคน
เวลาเรายึดถือเขาก็คิดว่าเขาดี แต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้ดีเลย ขอให้ลาวพม่ากัมพูชาเลิกใช้เงินไทยกันทุกคน จะได้แบบว่าไม่ต้องให้เขาดูถูกเราว่าเราใช้เงินเขา
นี่นะครับทุกท่านครับนี่คือการทำงานในประเทศไทยนะครับเพียงแค่หนึ่งปีกับอีกห้าเดือนนะครับทุกท่านครับ รวมๆแล้วก็ประมาณสิบเจ็ดเดือนนะครับทุกท่านนะได้เงินเป็นกอบเป็นกำครับนะมาประเทศไทยนะฮะตั้งใจทำมาหากินนะครับ นะก็ได้แบบนี้นะครับนะแตกต่างจากแรงงานเขมรนะตอนนี้เอาตรงๆนะครับที่คนไทยไม่ต่อใบอนุญาตให้เนี่ยที่คนไทยเนี่ยนะครับไม่ขึ้นทะเบียนให้ใหม่เนี่ยครับดูนะฮะเนี่ยคุณจะไม่ได้รับสิทธิประโยชน์แบบนี้นะฮะคุณจะไม่ได้แบบนี้นะครับนี่คือความแตกต่างนะครับนะ เห็นไหมคนเขมรนะครับที่ปากเก่งปากดีนะฮะหลายๆคนนะฮะดูไว้ครับดูไว้นะดูซะให้เต็มตาครับนะที่ออกมาบอกว่า เลิกใช้เงินบาทกันเถอะนะคนลาวคนพม่านะฮะไม่มีใครนะบอกตรงๆครับไม่มีใครไปกินหญ้านะฮะไม่มีใครไปร่วมวงด้วยหรอกเอาจริงๆนะครับนะพี่นะฮะที่คุณเขมรครับนะไม่มีใครนะครับนะ มีแต่คนเขากินข้าวกันนะครับอันนี้พูดตรงๆเลยนะครับการอยู่ในประเทศไทยนะครับถ้าเรารู้จักเก็บรู้จักออมนะฮะรู้จักประหยัดกินประหยัดใช้รู้จักวางแผนนะฮะในการใช้เงินแน่นอนครับ นะมันมหาศาลนะทุกคนนะถ้าพูดในเรื่องของการรายได้ในประเทศไทยกับรายได้ในประเทศลาว คนที่เขาประหยัดเขาเก็บตังค์จริงๆเนี่ยเขากินประหยัดนะบางทีกินไข่กินมาม่าอย่างเงี้ยนะครับน้ำพริกอย่างเงี้ยนะผักลวกเงี้ยนะครับถ้าคนที่เขาประหยัดจริงๆอ่ะถามว่าได้ไหมแบบนี้ได้นะทุกคนนะ จริงๆนะครับ มีจริงๆนะฮะแล้วก็ถามว่ารายรายรับรายจ่ายแต่ละเดือนนะครับมันมหาศาลกว่าที่ลาวนะเพราะว่าที่ลาวเงินเดือนมันก็แค่สองล้านกีบสามล้านกีบนะครับสามล้านนี่หายากนะทุกคนนะหายากมากนะครับถ้าไปเดือนละ ห้าหกล้านเนี่ยนะครับมันจะลำบากมันจะแบบโอ้โหสู้แดดสู้ฝนนะเป็นงานหนักนะครับทุกคนครับเป็นงานที่แบบว่า ไม่มีใครอยากจะทำนะมันมีก็มีนะครับแต่ก็ต้องซื้อข้าวซื้อปลากินเองนะครับเนาะแต่มันก็ยังพูดถึงว่านะสู้ไทยไม่ได้นะครับถ้ามาทำงานที่ไทยเงินเดือนหมื่นกว่าบาทบางคนหมื่นห้าอย่างงี้หมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นสามเนี่ยนะครับหมื่นสองหมื่นสามนี่มันก็เหลือเยอะนะครับทุกคนนะเหลือเยอะมากนะครับถ้าเปรียบเทียบกับการทำงานในลาวนะครับฉะนั้นแล้วนะครับบ่าวเต้ยพลเลยอยากเอาคลิปนี้มานำเสนอมาเผยแพร่ให้คนเขมรได้ดูนะฮะคนเขมรจะได้หูตาสว่างนะครับการที่คุณออกมาพูดว่าเฮ้ยเลิกใช้เงินบาทได้แล้วนะฮะพี่น้องลาวนะ พี่น้องเมียนมานะครับเลิกใช้ได้แล้วนะบอกตรงๆนะครับถ้ามีพี่น้องแบบนี้นะฮะไม่เอาครับนะพี่น้องเง่าๆแบบนี้นะไม่อยากเป็นด้วยนะครับทุกคนครับอันนี้เอาตรงๆครับเอาจริงๆเลยนะครับนะนี่แหละครับนะการทำงานในประเทศไทยนะครับ คนไหนที่อยู่ต่อผมว่าโชคดีนะฮะโชคดีมากๆนะครับ ประเทศไหนที่คนไทยให้โอกาสนะครับรีบคว้านะฮะรีบทำมันให้ดีนะครับเพราะว่าผลที่ได้ผลที่ตอบรับก็แบบนี้แหละครับนะเงินทั้งนั้นครับนี่คือหม้อข้าวหม้อแกงนะแต่ผลว่าหม้อข้าวหม้อแกงเลยนะครับคนไทยให้โอกาสควรขอบพระคุณควรดีใจ นะฮะนะครับ ไม่ต้องไปเนรคุณนะฮะเหมือนประเทศเขมรหรอกนะครับเอาจริงๆครับนะเพราะว่าหายากครับเพื่อนบ้านที่ดีๆแบบนี้ข้ามฝั่งโขงมานะครับก็มีงานมีการให้ทำคิดถึงบ้านครับนั่งรถนะฮะเจ็ดแปดชั่วโมงก็ถึงบ้านแล้วนะครับทุกคนนั่งรถออกนี่สองทุ่มไปถึงนู้นตีสี่นะฮะ ตีสี่ก็ไปนั่งรอที่หน้าด่านนะครับทุกคน รอด่านเปิดแปดโมงข้ามไปนะถ้าพูดถึงว่าไม่มีด่านพรมแดนกั้นนะฮะไม่มีเวลาปิดเปิดนะจริงๆนะครับ แป๊บเดียวครับนั่งรถส่วนตัวไปแป๊บเดียวก็ถึงบ้านแล้วครับนะเอาจริงๆครับไทยลาวนี่ชายแดนติดกันแม่น้ำโขงกั้นแค่นั้นเองนะก็ข้ามสะพานแค่นั้นเองนะครับทุกคนนะผมว่านะทำตัวดีๆทำตัวให้น่ารักนะให้คนไทยนะฮะ เอ็นดูนะฮะเมตตาเราแล้วก็เราจะได้รับสิ่งที่ดีๆแบบนี้นะส่วนคนเขมรก็ช่วงนี้ก็ปล่อยให้เขาอิจฉาไปแค่นั้นแหละครับทุกคนทุกท่านครับนะคิดเห็นยังไงนะครับพี่ๆทุกคนนะครับฝากคนคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอเข้ามานะครับทุกท่านครับอีกหนึ่งเรื่องราวที่อยากให้คนเขมรนี่มาดูนะฮะให้มาเห็นกับตานะครับวันนี้ นี่แหละสิ่งที่คนไทยนะฮะมีให้สำหรับคนที่มาทำงานที่เป็นแรงงานนะครับคนที่ตั้งใจทำมาหากินนะครับคนไหนที่นะคิดผิดนะคนไหนที่คนไทยเขาไม่เอาแล้วก็เสียใจด้วยนะนะครับฝากคลิปวิดีโอนี้นะฮะไปถึงคนเขมรด้วยนะนะครับนะ ก็คิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามานะครับอยาก support อยากให้กำลังใจเต้ยพลนะครับก็ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็เต้ยพลครับนะฮะก็จะมีคลิปดีๆคลิปบางคลิปที่แบบหายากๆนะครับให้ทุกคนได้ดูนะฮะบางทีเขมรมันก็นะจองหองเกินไปนะครับต้องกำลาบนิดหนึ่งนะครับทุกคนทุกท่านครับนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้สบายดีครับผมสวัสดีครับ